เป็นเจ้าของเฮือนสอง
เป็นเจ้าของเฮือนสบะนะ
2 คืน 3 มื้อ
2 คืน 3 มื้อ
อาจสิจัดปาร์ตี้ โทรเอิ้น
เนาะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัว กำลังสิออกเดินทางไปอุบลนะทุกคน Hi everyone, everything Jingle Bell today tonight เนาะ ก็ตื่นเช้าหน่อยหนึ่ง มื้อนี้ก็กำลังสิกินข้าวก่อนออกเดินทางนะทุกคนนี่ กะวุ่นๆ กันหน่อยหนึ่ง ทีมงานเฮาก็มาเฝ้าบ้านหลายคนนะ ทีมงานเฮามาเฝ้าบ้านเนาะ ทีมงานโนสลิปเฮาตอนนี้กำลังสิกินข้าวอยู่ มีบ่าวปั๊มผัวไว้ก่อน ผัวนอนหลายบ่ได้เด้อ ผัวเฝ้าเฮือนเด้อเฮ้ย หน้าก็บ่ล้างได้ ผัวให้กินข้าวก่อนได้
แฟนเนี่ยบอกไป
โอ้ย แฟนก็เอาไว้นี่แล้ว อยู่เฮือนอยู่ซานเด้
เดี๋ยวกับผัวสินอนนำกันเอง
ไอ้ผัวน้อยกับผัวใหญ่นอนนำกันเองได้กันเองไปเซเนาะ มื้อนี้เขาก็สลิงซื้ออาหารมานะครับ บ่าววายก็กินได้หนึ่งดอกสี่ห้าคำ
แม่นๆ
รวมหกเจ็ดคำ แบบในจิกเป็นเจ๊ก จิกเป็นจิก
หลายอยู่
บอ ถ้าไม่จิกไม่ได้นะคะ ได้เฮ้ย แซ่บอะ นอนเห็นไหนยังบ่ได้ไหน ในคอยังแดงอยู่เลยนี่ฮะ เขาก็ตื่นเลยนี่ฮะ ไม่เรียกว่าถึง สลิงก็สวยๆ เนาะ สลิงคนงาม สลิงคนงาม คนสลิงคนโก สุริโยบ้านทา มายึดบ้านเนาะ มายึดบ้านหนึ่ง สองมื้อ 3 วันเนาะ โอ้ย จังหน่อย บอสเพิ่นกำลังสีหยังปะ
กำลังอาบน้ำ
กำลังล้างอยู่ กำลังล้าง ล้างหมู <laughs> กำลังล้างอันนั้นอยู่นะทุกคน ไผ มื้ออื่นวันหยัง มื้อนี้วันหยัง
โทษทานนั่นแหละไปอุบล
มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันอาทิตย์
เออ วันอาทิตย์กับวันคานนั่นแหละ วันคานอาจจะมาเพลนๆ แรงๆ เศร้าๆ ก็บ่ฮู้ เพราะว่าเฮาเป็นลูกทัวร์เด้ เฮาบ่ฮู้หยัง มีหน้าที่ไปเนาะ
แม่น
หน้าที่ไป ก็ได้ไปบ่ ก็ได้อยู่นี่บ่ บ่ได้ไปอุบลแต่ว่า ไป อ่ะ คืออยู่ในเช็ดขี้มูกในหนึ่งไว้ ก็มากินข้าวนะทุกคน โอ้ย ตั้งกินข้าวนำผู้บ่าวก่อนเด้อทุกคน ก็สอบคนทางกัน กล้องกลางเนาะ
ลองท้องลองไส้
หมดแล้วเฮ้ย ว่าจงให้เมียเลยเนาะเฮ้ย โอ้ยเป็นแซ่บมาสั้น
ป่น
ดีนะเรือนหนังให้ตอนนึง <laughs> ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ มันกินแบบบ้านๆเพราะว่าเขากินอยู่ในบ้าน เขากินนอกบ้านเขาก็กินแบบ ธรรมดา ธรรมดา เขากินนอกบ้าน หักบกข้างคือบางคนกินในคลิปบางคนแหละบางคนกินเข้าไป คำแล้วก็
สรุปจังไหนก็ได้เนาะ
ได้อยู่ แบบนี้ทุกคน
ไม่ได้ไปด้วยกันเนาะ ทั้งกันทั้งหมด
ไปส่ง แต่ไปส่งแล้วจะมา
แล้วรถตู้แล้ว นี่จะขับไปวันตอนไปส่ง
ไป
เรียกกันเมื่อก่อนแต่
บ่ให้เมื่อ เมื่อจังไหนเขาบ่จ่ายเงินเดือน
ลืมไป บอกเธอคนโอนเดี๋ยวคนโอน
บ่ไหลแล้วเพิ่นเรียกมาหอดเดือนว่าจะเอาเงินเมื่อเลย
บอกว่าเพราะว่าเบา บ่จำจ้า
โอ้นั่นเดือนพ่อเอ็มนี่
12
มันจะเดือน12ในได้
12
เดือนอันนี้ไปหักเงินชุด
นะคะเดี๋ยวรู้หันไม่ได้นอยรับมานานนอยก็เลยดอนไปน้องไม่ได้ไป ของงานกับยุ่นดีอันนี้โคกับยุ่นดี
ก็อันนี้ไปเถอะ
บหนาเกิดปุ้ย
เพื่อคุยไปเถอะ
ไปเอาก็สิไปยามพี่น้องเรา ดอนไปน้ำ
ไม่ได้ไอ้แม็กโกอยู่นี่หรอ
แม่
ชื่อว่า
ไป
ไม่อันเดียว
แล้วสืบแล้วจองปียนหายแต่นอยก็เอดอนนะ
เออไม่ได้เนาะเขาบริจองนั่น
แมน
ให้เขาถือเลขเขาจองไปส่วนตัว400 ล้านมืออื่น
จองยนส่วนตัว
เอามืออื่นนะ
เบิร์ดครับ
บริษัทบัตรคาร์ดนี่แหละบัตรคาร์ดนี่แหละ
นี่เฟิร์สบัตร
รุ่นห้าแต่บัตรคาร์ด
สัตว์ดาว
แค่แน่ บ่ได้บัตรผ่านเนาะ
ก็เคยงานตั้งกล้องเลย มันก็สวยนะตานะ เออแม่แต่งตัวสวย
ผู้ดังไปจะแสกอะไรนี้นี่จ้ะ
Hi everyone everything Jingle Bell today do
ลืมเลยจ้ะ
Tonight. Tonight.
มาวันหน้า วันหน้า วันหน้า
มันต้องเน้นเนี่ยมันหาย
ข้าวข้าวข้าว ว่าเขากินมาแล้วเขากินมาแล้ว
นี่ไป
อันนี้ก่อน จังหวะออกเดินทางของคนลอง ว่าไปหลอกจังโมง
2 โมง
ฝากติดตามนะทุกคนว่าเขาจะไปจักโมง ไปเฮ็ดหยัง ไปหาไผจังใด
เอา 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 เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
เป็นหยัง
เอา
มาด่ากะลิ้นกับนี่อยู่
ที่ออกเมื่อไหร่บ่
แล้วบ่
จังหน่อยเพิ่นยังกินอยู่อ่ะเก็บเลยใช่ป่ะ
เท่าไหร่
โอ้ยมีผัวดีมันก็ดีนะบ่ได้เก็บนี่จะไปมาสักสามคนดิ
แขกคือแนวใด
โอเคโอเค
โอ้ คุณนายนี่สวยเนาะ
ใช่เบื่อแล้วมันจะงาม
งามแล้วแต่ได้ก็งาม มีจัดหมอกจัดมุมไม่ได้นี่
จะงามแซมเสาทาง
หน้าใสๆเนาะ หน้าโดยเฉพาะ หน้าผากตึง เงาวับเลยโอ้ยสวย <laughs> อย่างนี้มันได้เพราะนี่คิ้วยังไม่ได้
คิวได้
เฮ้ย นอกใจเขาอยู่บ่สองมื้อน่ะ
เพราะว่าท่านดังน้ำว่าทางเอาเลย
บ่นอกใจอยู่บ่สองมื้อน่ะ
บ่นอกใจหรอก
ก็จะสิมีของตอดนี่เนาะขนมออนหนึ่งก้อน ตอนนี้ฮะกับบุกมาบุกกันน่ะนะ บุกโกดังบ่แม่นมาบุกกันยังก็เขาเอิ้นยังก็สตูของเพิ่นมาหลายๆสตูดิโอจังน่ะเพิ่นจัดแจงแล้วก็ซื้อ
สตูดิโอ
บิ๊กบอสเพิ่นก็สิมาถ่ายความระเบียบเรียบร้อยเนาะตอนนี้ฮะเบิ่งของก่อนเพิ่นยังบ่จัด
แบบว่ามาปั๊บนี่แม่น อยากพิดกันอยากตีกันเลยนะศัตรู
ไผ่กับไผ่
อยู่นี่ได้ศัตรู
สตูอ๋อสตูโอ้ยมุกเนี่ยบ่ทันเนาะ โอ้ยไปก่อนก็สมุกบ่ทันเนาะทุกคนเนาะ มุกบ่ทัน กับประมาณนี้แหละทุกคนครับเตรียมตัวเจ๊ขาวเก็บเครื่องเก็บของแล้วเจดอนก็เก็บแล้ว ทุกคน แนวออกเดินทางนะทุกคน